วันนี้มาดูอีกค่ายหนึ่ง Nissan Teana
ค่ะ
เสื้อเสื้อยีนไปไหน
สยินโดนปล้นไปแล้วค่ะพี่พ่อ
แค่เสื้อยีนก็ตื่นเต้นแล้ว
น่าสงสาร
แล้วนี่มาเสื้อนี่อีก
ค่ะ
ไม่ต้องดูรถแล้วมั้งกูว่า
ดูรถเนี่ยแหละ
ดูรถไปด้วยดูความสวยงามไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เขาเป็นกระดาษจัดให้อีกแล้วคันนี้
ที่เดิม ใช่ค่ะ
Nissan Teana ซ้อยืนข้างรถแห้งหมดแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คันนี้ Nissan Teana
สองห้าศูนย์ เอ็กซ์ วี
สองพันห้าร้อยซีซีเป็นตัวท็อปสุดป่ะ
ใช่ รองท็อปค่ะไม่ถ้าตัวท็อปจะมีสลูป
รองท็อป อ่า
ค่ะ
ใช่
มันต่างแค่ซันรูฟอย่างเดียว
ใช่ใช่
ถ้ามีซันรูฟคือท็อปสุด
ท็อปใช่
ถ้าไม่มี
อันนี้มี navi ก็คือจะรองท็อป
อ๋อสามารถดูเส้นทางได้
อ่า
ใช่
นี่แต่นี่เป็นตัวสุดท้ายปะ
ไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจเลยแต่ว่าสวยนะแต่ว่าสวย
ค่ะ
เครื่องวีหก
เครื่องยนต์สวยเครื่องวี
นี
หก
่
สองพันห้าร้อยซีซีนะครับ เป็นรถ standard สีขาวสวย แล้วผมกล้าพูดเลยว่าสีเดิม
ค่ะ
สีเดิมเพราะขาวมันทำยาก ขาวนิสสันมันจะเป็นอะไรที่ยากหน่อย
อืม
มันจะไม่ขาวจั๊วขาวนิสสันมันจะออกขาวเหลืองๆหน่อยอ่า
เหลือง
มันจะออกขาวเหลืองๆแต่ขาวนวลๆหน่อยคันนี้ปี
สองพันสิบค่ะ
สองพันสิบ รถกี่มือแล้วครับซอ
อันนี้สองมือ
รถสองมือแสดงว่าครบถ้ามือเดียวพิการ
ค่ะ ครบ
ค่ะ
อ่าแต่รถสองมือแสดงว่าจับพวงมาลัยครบนิดๆหน่อยๆกูเอาสองมือแสดงว่าครบนะครับ สีสันสวยงามผมดูรอบคันเส้นสายโอเค รถไม่มีขี้ใคร เพราะว่าทางนี้เราจัดการให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เพราะสีขาวเนี่ยส่วนใหญ่ใช้กันแล้วมันจะมีขี้ใครของสี
ใช่ ก็จะแบบนิดนึงอ่ะ
อ่า คันนี้ถือว่าสวยงามเครื่องเครื่องคันเคินสวยหมด
ค่ะ
อ่า ดูท้ายได้ไหมเปิดเปิดท้ายได้ไหม
เปิดได้เปิดได้ไหมคะ
มันต้องเปิดจากไหน รีโมทได้ไหม
ไม่มี
รีโมทไม่มี เปิดได้ไหมมันมีรูให้เปิดไหมสแกนม่านตากูว่าคันนี้แปลกอะรถ
ก็อยากรู้ไงพี่โกนี่โธเราอะไม่ไม่เปิด
ไม่เปิด เปิดดิ
ก็ไม่เปิดนี่ไง
มันต้องเปิดได้ดิ
เปิดเปิดไหมพี่โกหนูก็ดูถูกแล้วเนี่ย
ใช่เขาต้องดู
มันก็ใช่อ่ะ
เนี่ยเปิดแล้วนี่ไง
อ่านี่ไงเปิดแล้วพี่โก้อะกดไม่ถูกไงไม่ดึงขึ้นไงโอ้สวยสวยค่ะ
อืม ข้างในสวยซอกเดิมหมดเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ซอกเดิมหมดสวย ผมเช็คให้ท่านแทนท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะได้มาถึงก็ตัดสินใจง่ายขึ้น
ค่ะ
อ่าอันนี้เปิดดูด้านหลัง
โอ้
ผมใหม่กิฟเลย
อุปกรณ์ยังครบอยู่
ใหม่กิฟเลยใหม่กิฟเลย
คลิปมา
ไม่อยากดึงเลยอ่ะ
ดึงขึ้น
มันดึงยากอ่ะ
ทำไมคะ
มันติดอ่ะ
มันใหม่อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดิมเดิมเดิม
ยังมีอยู่
เดิมสนิทเดิมสนิท
ค่ะ
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ของยังอยู่ครบ
รถสวยนะครับดูจากข้างนอกสีสันอะไรต่างๆรถโอเคท่านผู้ชมสามารถดู
ค่ะ
position คนขับได้ไหม
ได้เลย
สอขอดูหน่อยผมชอบมากรถใช้เยอะใช้ไม่เยอะดูที่เบาะเลยล่ะ
ใช่
โอ้เบาะสีเบจด้วยดูง่าย
บอสูเบต
ปึ๊บ
บ๊าบ
ใช้ไม่เยอะ ถ้าเยอะนี่เรียบร้อยหมดแล้ว ตรงนี้เรียบร้อยหมดแล้ว แต่นี่สวยงาม
ถ้าใช้เย็บตรงนี้มันจะพังใช่ไหมอ๋อ
ใช่ มันจะพัง
บางคนไม่เข้าใจ
พวงมาลัยยังแห้งอยู่เลยอ่ะ
ค่ะ
เออ ธรรมดาพวงมาลัยมันต้องเงาแล้วนะ นี่พวงมาลัยแห้งอยู่เลย มีพรม
ไม่เหมือนของพี่โก้ใช่ไหม
ไม่ผมผมเงาแวบเลย
<laughs>
ผมชอบ Teana เนี่ยผมเดี๋ยวผมนั่งให้ท่านผู้ชมดู นี่ผมชอบผมชอบ Teana ตรงนี้
ตรงไหนอะพี่โก้
กว้าง
กว้าง
ใหญ่
ใหญ่
แล้วก็
อะไรใหญ่คะ
รถรถ
อ๋อรถใหญ
แอน่เตอร์แต่ต้องมีสักวันมึงเนี่ยต้องมีสักวัน
อ๋อ <laughs>
ผมชอบลายไม้
ลายไม้
มันจะไม่เงาเห็นปะ
ค่ะ
มันจอดได้แล้วมันดูหรูมาก มันดู luxury สุดๆ แล้วก็นิสสันในยุคที่
อืม
Teana ออกเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นยุคเดียวกับพวก Fairlady สามห้าศูนย์ สามเจ็ดศูนย์
ค่ะ
มันก็จะใช้เทคโนโลยีเดียวกันพวงมาลัยใกล้เคียงกันปุ่มต่างๆ สปอร์ตมากขึ้น
ค่ะ
มีหน้าจอตรงกลางนี่ผมเหยียบคันเร่ง
อ่า
สตาร์ทให้ท่านผู้ชมดูขอกุญแจหน่อยฮะ no key เขาบอกนะกุญแจเนี่ยเหมือนท่านขี่สกายไลน์
อาสามห้า เล็ก
ถ้าเวลาถ้ากินอะไรท่านก็วางบนโต๊ะ
ๆ ค่ะ
ขับสามห้าหรือเปล่าเปล่าขับ Teana สตาร์ทขึ้นมาปึ้ง
อ่า
นี่เห็นไหมมี memory ด้วย memory สองจุดอ่านี่ memory นี่ตั้ง memory ไว้นะครับ วิ่งไปแล้วหนึ่งแสนหกหมื่น
ค่ะ
กิโล หน้าจอดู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 
ดูดูหน้าจอ
หน้าจอสวยมาก หน้าจอทีวีขึ้นโลโก้นิสสันอ่าสวยวิทยุมาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับผ้าหลังคาสวย
ค่ะ
แสดงว่ารถคันนี้ใช้งานมาดีนี่เป็น touch screen
ค่ะ
ใช่
iPod ได้ด้วย
นี่
เอส ดี card
ค่ะ
นะโห Navi กด Navi ก่อน
กดเนว
อ่ากด Navi ก่อน Navi งงครับ มันเป็นญี่ปุ่นด้วยมึง มันเป็นตัวประกอบญี่ปุ่นมึงเนี่ยเห็นไหม
อ่านอ่านอ่านหน่อยอ่านหน่อย
ไหนอ่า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 นพี่โก้อ่านให้น้องอันฟังหน่อย
นี่ตก อิคิโตมาฮัตโตโนโคโนวาบาติโคโนซีดีโคโนคนาตาเต
สีดี
แปลว่าโปรดระวัง
ค่ะ
ใส่แผ่นได้ทีละครั้ง
จ้า
อ่าถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขัดข้องเนี่ย
อืม
มันจะทำให้ระบบวิทยุรวน
ค่ะ อ๋อโอ้
อ่าอ่า
พี่เก่งมากอ่ะ
ไอ้เฮียก็มีภาษาอังกฤษข้างล่าง
อ่ะเหรอโอเค
ก็แปลข้างล่างมาเด้อันนี้มันเป็นตัวญี่ปุ่นไง มันเป็นตัวญี่ปุ่น เป็นตัวญี่ปุ่น
นี่ขออนุญาต test ได้ไหมพี่โก้คะ
เปิดแอร์ เปิดแอร์เปิดแอร์เปิดแอร์ก่อนเพื่อความชื้นโอ้ยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยว่ะ
เอาเปิดแอร์ ร้อนเออ นี่นี่ข้างนี้อ๋อข้างนี้ใช้ได้อ๋อ
โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยว่ะแอร์เย็นเจี๊ยบเลย นี่เอามี cruise control ด้วย
ค่ะ
มี cruise control ที่วางแก้วโอ้โหผมชอบภายในนิสสันว่ามันโอโถง กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ มีบอกทิศด้วยนะครับ
หัวหลง
มีกลัวหลงมีบอกทิศให้ท่านด้วยนะครับ มีบอกทิศสวยงามมากๆ
แล้วราคาไม่แพง
ราคา
สามสามห้า
สามแสน หมื่นห้าพัน
นี่เลย
สามแสนสามหมื่นห้าพันซื้อเลยไม่ต้องหาลูกค้าละ เอาเองเลย เฮ้ยสวยจริงผมชอบพวงมาลัยอ่ะรถใช้เยอะใช้ไม่เยอะดูพวงมาลัย
ผ่อนก็เบามาก ใช่อ่ะ
มันจะต้องเงาใช่ไหมซอมันมันถ้าใช้เยอะเนี่ยมันจะเงาแวบเลยนี่นี่มันยังด้านอยู่เลยแล้วดูแบบโหดูโอโถงรับสาวๆนี่สบายเลย
จับบ่อย
พี่โก้ผ่อนหลายคัน งั้นพี่โก้ก็เอาราคาแบบ
ใช่
แปดสิบสี่ งวดไปเลย เท่าไหร่คะ
ประมาณหกพัน
ประมาณ หกพัน บาท
ผ่อนยังก็มอไซค์ หกพัน
ฟรีดาวด้วยนะ
ถูกมาก
จัดเต็มได้อีก
ใช่
ถ้าเครดิตดีแต่ถ้าเกิดผมดาวน์สักแสนหนึ่งก็ผ่อนถูกกว่านั้นอีก
มีติดดี ก็ผ่อนถูกใช่
อ่าก็ดอกก็แปรผันตามเงิน
ค่ะ
ต้องบอกท่านผู้ชมไม่เข้าใจนะครับตามงวดกันไปมีสัญลักษณ์บอกอะไรต่างๆนานาเฮ้ยรถสวย รถสวยผมขออนุญาตดูนะซอนะ
นี่
นี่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 เขามีอะไรตรงนี้ด้วยเนี่ยเราไม่เคย
มีอะไรคะมีอะไร
ใส่การ์ดเน
ดูเทน่า
ไหม
วี่
อ๋อใส่การ์ดเนวี่
ขออนุญาตนะ
ใส่การ์ดต่างๆนี่
อ๋อแสดงว่าไอเนวี่ที่มันไม่ขึ้นเนี่ยเพราะมันไม่ได้อัพเฟิร์มแวร์
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นี่เรามีปุ่ม power
อ่ามันต้องมีปุ่มตรงนี้ต่อตรงนี้นะครับเออ
มีบลูทูธด้วย
มีบลูทูธมีบลูทูธครบนิสสันนะผมบอกให้เลย
ลูกเล่นเยอะมาก
ถ้าถ้าจะให้เนี่ยเขาให้มาครบนิสสันเนี่ยเออ
ค่ะ
ชอบไม้อะที่มันไม่เงา
เออมาไม่งามดูสวย
เออ
ซอครับขออนุญาตลองขับ
ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาโปรงก่อน
อ่า
อ่าขออนุญาตลองขับหน่อย
นี่
นั่งหลังเป็นไงบ้างครับ
แอนเตอร์ขับเลย
นั่งหลัง คะแอนเตอร์ค่ะบอแอนเตอร์นั่งดีกว่าแอนเตอร์อยากอยากหาที่ติอยู่ รู้สึกข้างหลังเบาะสวยเบาะเนี่ยค่อนข้างที่สีเนี้ย มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะดำง่ายเปื้อนง่ายมาก
แอนเตอร์
แต่อันนี้สวยครับผม
แอนเตอร์ขับดิ
แอนเตอร์ขับเหรอ
เฮ้ยเขานั่งเขาบอกกับซอแล้ว
นั่งแอนเตอร์อยากนั่ง
ไม่ซ้อมไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ซอซอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เป็นไร มาลงมาขับเราอ่ะเออ เออขับให้เรียบร้อย เรานั่งเขาเป็นเฮ้ยโห
ข้างหลังโคตรใหญ่อะ
ทำไมคะ
เฮ้ยเบาะหลังนิ่มมาก
แอนอะเดี๋ยว
เฮ้ยเบาะหลังดูวิญญาณ
จริงเหรอ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเจ้
แอนไม่ต้องขับหรอกมานั่งข้างหลังมา ขออนุญาตครับจอนะ
ขออนุญาตนะคะ
เฮ้ยมีแอร์หลัง headroom ดีนิ่มเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ต้องเช็คช่องล่างกันก่อน
มันหรูหรามากเลยนะ
พี่
มึงจะเช็คทุกคันไม่ได้
ทำไมคะพี่โก้เดี๋ยวเขาก็หาว่าแบบเฮ้ยน้องแอนอะไรไม่เช็คช่องล่างให้พี่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยวิ่งโอ้โหดีว่ะ
ทำไมคะ ไป
เฮ้ยผมไม่เคยนั่งหลังเคยขับ Teana แต่ไม่เคยนั่งหลังเว้ยเบาะแม่งนิ่มมาก
แล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยนิ่มจริง
แล้วมันดูผู้บริหารมากเลยนะ
เออมันดูดีอะ
มาก แล้วที่สำคัญราคาถูกมากด้วย
แล้ว คือหลับได้เลยอะ
โหขาพี่เหลือโคตรเยอะเลยอะ
ดูดิดูดิ
ไปค่ะ
นี่ถ้าไม่ติดว่า top สิบที่พลาดไปนู่นแล้ว
พี่โก้คะเดี๋ยวน้องแอนจะพาพี่โก้ไปออกงานนะคะ
อ่าดี
เอ๊ะอะไรออกงาน
ขับดีๆ
อ่าขับดีๆทำไมคะ
ขับดีๆนะแฮนเดอร์เพราะว่าวันนี้พี่มีประชุมหลายที่
อ๋อพี่มีประชุมค่ะได้ค่ะ
แล้วที่แรกเนี่ยบอกภรรยาพี่ยังว่า พรุ่งนี้เขาจะมาทำสวนที่บ้าน
เขาจะมาทำสวน
อืมบอกยัง
ยังเลยค่ะ
อ่าตอนเดี๋ยวบอกเจ๊ด้วย
เดี๋ยวแอนบอกให้นะคะ
เออแล้วก็แล้วก็เรื่องพี่สมพงษ์
ค่ะพี่สมพงษ์ค่ะ
เรื่องเอ่อที่ดินที่อยุธยาที่เราจะสร้าง
ค่ะ ที่เราจะทำการสร้างธุรกิจ
อ่าสร้างบ้านของเราสองคน
อ๋อสร้างบ้านค่ะ
ที่เราแอบ
อันนี้แอนเตอร์บอกเจไม่ได้นะคะ
เราแอบคบกันไงเราไม่ต้องบอกเรื่องนี้
อ๋ออ๋อห้ามห้ามห้ามบอกเจใช่ไหมคะ
คุณคุณก็ไปดูด้วย
โทษนะพี่
ค่ะ
มึงนั่งไม่เหมือนเสีย
ทำไม
เหมือนส่งที่หมายในกล้องอะ
เหรอเหรอ น่าให้เหมือนเสียนเหรอวะ
เออ เดี๋ยวขออนุญาต
อ๋อ
เบรกให้เสียดูรถเอง
ไอแอนเตอร์
ลองเบรกดูว่าไอ้เบรกดีไหม
ได้เลย
โอ้โหเมื่อกี้แอน
โอ้เบรก ค่ะ
ไหลนิดเดียวนะ
เบรกดีมาก
นิดเดียวนะบอกหมุนได้ปะล่ะ
เอ้
ซุกนมเลยนะเมื่อกี้
ยเอ้
เอ
ย
อได้เลยแอนอ่าได้เลย
ที่ช่องแคบมากเลยแอนเตอร์จะไปได้ไหมคะ
ช่องแคบมาเขาก็ต้องขยับแล้วก็จอดคุยกัน
ช่องแคบ หนู
ไปดูบ้านด้วยนะแล้วก็แล้วก็อย่าให้ระบบมันเสียเรื่องของเราก็เป็นความลับกันไป
หนู ค่ะได้ค่ะท่าน ได้ค่ะท่านตอนนี้เขารู้กันทั่วหมดแล้วค่ะท่าน
นะ เงินใช้ได้เงินพอใช้ไหมช่วงนี้
เงินพอใช้ช่วงนี้ไม่ค่อยพอใช้ค่ะท่าน
ไม่กูเนี่ยพอใช้
ไม่กลัวกลัวให้มึงเอาทุกอย่างเลยอ่ะนะมึงเอาทุกอย่างเลยแล้วก็พอได้แล้วนะ
เออ ค่ะ
นอนบ้างนอนเร็วๆเมื่อคืนที่เราออกบอกซ้อว่าเราจะไปต่างจังหวัดกัน
ค่ะ
แล้วเรานอนด้วยกันก็พอๆบ้างเรานอนหัวค่ำบ้าง
ก็
มันบอลเปิดอย่างเดียวเลย
อ๋อ ปกติเรานอนเช้ากันนะคะท่าน
มึงจะ up size นมไม่ได้
ไม่ได้หรอคะอยากเป็นหนึ่งพันซีซี
มึงจะเอาพันสองร้อยซีซีไม่ได้นะ
พันซีซีก็ก็ว่าแย่แล้วค่ะเอาเอาพันสองเลยเหรอคะ
นั่นนมนะ นั่นนมนะไม่ใช่มอไซค์
ก็น่ายังคิดอยู่ค่ะ
มึงจะมึงจะพันสองไม่ได้เอนเตอร์
ไม่ได้นะคะเอาพันหนึ่งก็ได้ค่ะ
เออ เป็นไงครับเป็นไงบ้าง
ดีมากเลยค่ะ
ดีนะดี เออ
เป็นไงคะ
ระวังรถเอนเตอร์เออ
เบรกหน่อยอ่ะเบรกดี
อืมได้เลยได้เลย
ดี
ได้
ดีนะเมื่อกี้
ได้เลย
เลย
เมื่อกี้
สองครั้งเลย
มันจะไม่มีครั้งที่สามเกิดขึ้น อ่า
ไม่เจอแล้วแบบก็ถึงพอดีคันที่สาม
ไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอ
นิ่มค่ะรู้สึกแบบค่อนข้างที่นิ่มมาก
ลองมอไซค์ลองมอไซค์ อ่านิ่มนะนิ่ม
ไม่มีอะไรไม่เสียงกอแกกกอแกกไม่ค่อยมี
ใช่ มันมีเสียงอะไรตรงนี้วะ มันเหมือนมีเสียงอะไรสักอย่าง
มีเสียง
ไม่เบลมันมีเสียง
พี่ดึงเลยค่ะพี่ดึงเลย
บิวมันมีเสียง
อ๋อ พี่ดึงให้เต็มที่เลยค่ะ
ไอ้เบลมันมีเสียงอะไรวะตูน
เต็มที่เลยค่ะ
มันคือกักกันเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยมัน
มันไหนคะ อืม
มันมีมันมี
มันการปรับระยะ
อืม
อืมมันมีเสียง
อืม
สนุกใหญ่
ได้นมใหม่แน่นอนพี่โก้ถ้านมหนูพังหนูเบิกนมใหม่แน่นอนพี่พี่ไม่ต้องกลัวเลยเอ้
เออ เฮ ย
ย
ขนาดขนาดความรู้สึกผ่านเบลยังได้ลมเลย
แต่มันกว้างมากนะ
อ่ะอันนี้ขอย้ำสำหรับคันนี้
อ่ะ
สามแสนสามหมื่นห้าพัน
โคตรถูก
ถูกมากๆแล้วที่สำคัญผ่อนได้สูงสุดแปดสิบสี่งวด
จริง
หกพัน กว่าบาท
ไม่ต้องดาวถ้าเครดิตท่านดี
ใช่ค่ะเครดิตดีฟรีดาวเลย
จัดเต็ม อ่าเฮ้ยนั่งดีจริงเหมาะสำหรับรถผมว่าครอบครัวเล็กๆอ่ะพ่อแม่ลูกสามคนหลังนั่งดีมากโอโถงนะครับแล้วใครมีคุณคนแก่เนี่ย
เป็นไงคะดีไหม ใช่ ข้างหน้า
legroom เหลือเยอะ headroom เหลือเยอะที่ที่เก็บของข้างหลังเหลือเยอะเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ติดต่อได้ที่
อ่า
Top สิบ
กาลาด
มาได้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปดูใน
ค่ะ
Facebook ติดต่อก่อนเข้ามาดูนะครับเพราะรถคันนี้อาจจะไม่อยู่แล้ว
ค่ะ ไปแล้วใช่
เพราะรถสวยจริงๆรถสวยจริงๆเพราะฉะนั้นท่านพลาดไม่ได้กับคันนี้ถ้าเกิดเป็นสายนิสสันและชอบความราคาเร้าใจนะครับและที่สำคัญคันนี้ผมเช็คด้วยตัวเองว่าท่านขับ
ค่ะ
ปลอดภัยแน่นอนเพราะ belt ตึงตลอดเวลา
ค่ะ
อ่าอันนี้ผมเช็คให้ท่านเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น
เบลตึงค่ะเบล
เดี๋ยวไปดูคันต่อไปของ Top สิบกัน
ค่ะ
สนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับไปแล้วจ้ะ
Ahora es ella la que pone la regla en la casa. <laughs> Eloy, Little Genius.